สุสุมนต้องแยกไข่ ทั้งสองชนิดนี้วางสองแผงครับขวามือสุสุมนขอเป็นไข่เป็ด ซ้ายมือเป็นไข่เยี่ยวม้าทั้งหมด50นะครับทำสิ่งนี้ให้แล้วเสร็จภายในเวลา100วินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ตอนนี้
เอ๊ะเขารู้เลยเหรอ
แยกยังไม่พลาดครับ
โอ้โห
อ๋อจับไปรู้เลย
สุสุมน <laughs> เกือบ เวลาผ่านไปแล้ว20วินาทีครับ
โห
อ๋อมันสัมผัสแล้วรู้เลยเหรอ โอ้โห
ตอนนี้แยกยังไม่พลาดเลยครับ ไข่เป็ดเกือบเต็มแล้วครับ โอ้โห พี่เขาชำนาญจริงๆนะครับเวลาผ่านไปครึ่งทางครับเหลือ50วินาทีครับ
คล่องมาก
โอ้โห
เฮ้ย
แม่นมาก
ตายแล้วโอ้ย
โอ้โหแม่นจริง
โอ้เหลือเฟือ
โอเค
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
ดูง่ายมากเลยอ่ะ
เอาเวลามาทำอะไรคะเนี่ยเยอะแยะ
สุสุมนครับ
ค่ะ
สุสุมนทำภารกิจไม่ให้เกียรติทีมงานเลยฮะ ตั้งไว้100 วิ ใช้ไปแค่62วินาทีแต่ปัญหาคือ ที่เราเรียงเรามั่นใจแค่ไหนครับ
นั่นมั่นใจค่ะ
มั่นใจนะถ้ามั่นใจสุสุมนเปิดตาครับ ถูกต้องครับโอ้โห ของจริงครับ